ก็บ่ถนัดเห็นบ่นี้เว้ยเห็น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซ่องน้องเดือน
อีจอยไปใช่หรอปะ มา มาเดี๋ยวนี้ มาพี่
ไปแม่อู้งานเด้อเจ้าเด้อเออ เออ
มาแม่มาแม่
เออ อีเหนามึง ทางนะกะ ซอหัวแครอทนะพี่น้อง ทางนี้ก็หั่นดอกเห็ด ปาด
บ่ใส่ก็ได้ออน
แย่ตีน
ถ้าอันซ้ำตัวนี้นะ ยังสิเปลี่ยนน้ำอยู่
แผนกภายใจเราก็สิเป็น ซับตีนไก่พี่น้อง
เนาะ เรียกว่าต้องการอีกแล้ว เก็บของเหมาะ หนักนี่จะสี่
น้องอ้อนทราบว่าไปงานแต่ง แล้วแล้วก็มา
ประแพท
โอ้
ลวกลวก
น้ำไปไหนจอย ลูก
มามามาพักที่ห้ามต่อ
ลวกทางไรข้างน้ำคือประเทศรถเลย
สบายดีพี่น้องบ่มันเปื้อน
โอ้
เดี๋ยว
เห็นหูบดอกเฮ็ดบ่
เอาเออพวกกดเถอะ
สิเฮ็ดเมนูยำเห็ดพี่น้องเอ้ย ยำเห็ดหูหนูขาว ก็สิใส่พวกตีนไก่แล้วก็ปลาหมึกแหน่
รีบไป
อ่ะใส่นี่ใส่นี่
จ้าก็สิต้มเรียบร้อยเลยเนาะข้าวต้มนะพัดหม้อเลย
ยังบริแล้วได้เลื่อนไป
ในโยนนั่นนั่นมันสิมุน
สูดมาบัน
เอาไป ทางไหนก็ได้
ควรว่ามันจะเปลี่ยน
ปาดผลมีดผลมีด
มาดึงมาพี่ ดึงด้วยแพทจับเด้อ
เออ ไก่กับต้องเบิดแค่
เอา
เฮ็ดจักทงก็เอ้ย สองสี่หก เฮ็ดจักทงก็เอ้ยรวมเบิดนะ
ดิ
บ่แก้ไปก่อนนำเลย
บ่ฮู้ ไปก่อนบ่ฮู้
เอ้าเหลือเหอะอยู่
แล้วหยกมันสีฟู
อ่า ว่าเป็นตาแซ่บหลาย
มัน อันนี้แบบ
เอาไปคืนมันจะโหลดขนมสองขีด
อ๋อ นี่นะ
ใส่เพื่อมาจะเลย
ยังบ่มีกระดูก
เอาป่ะ
สิบกิโล
เออ มันลืมแล้ว
ซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยคนละไม้คนละมือ
เสียดอก
คือบ่เห็นน้องเยี่ยมบ่
โทรศัพท์ผู้ใดก็ได้ผู้สาราชิมอยู่
น้องเยี่ยมไปไสแหละ บ่น้องออน
นั่งเมื่อเลย
หรือว่าเขาอยู่ทางนั้น
ตอนนี้
เขาเฮ็ดหยังทางนั้น อยู่ทางนั้น
ใช่เนาะมันยังใส่ได้ยังไง
คนหลายบ่ไปงานแต่งนะ <coughs> บ่ได้อันบ่ได้มีรถแห่ติ จะรถมามื้อเช้าจะรถเลี้ยวหาเธอก็บ่เห็นเมื่อวานนี่ก็บ่เห็น
เปลี่ยนเห็นฝรั่งหมอใหญ่
สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแป๊บเดียว
หมอใหญ่ฝรั่งแล้วเขาจะข้างแล้วลูก ต้มน้ำหอดกันสิเหาะ
หมอใหญ่ทำแล้วก็ข้างบ่มีเด้อ
สิลวกเฮ็ดนี่แหละ
เจตวน บ่มีห้อง
ทำงานแทนไอ้ป่าอะไรวะ ไม่เห็นบอก
ไม่ได้เลย ที่เบื่อน้ำมันน้องเตะ โน่
เออเขาสิละเลยเขาสิละให้
ละ ล่างแล้วก็ล่างน้ำไปลวกพอสิโพดพอสิลวกเฮ็ดนั่นแหละ
โอเคโอเคลูกขนาดแต่ว่าบาท
อืม เบิดขอได้ซ้ำเลย
ใส่น้ำเครื่องหม้อพอเด้อ
เป่งมาใส่ใหม่บ่
ลวกเทื่อละนาวแล้วก็สวด
ปาดเอาในเรื่องนะ
หม้อดอกมันซองก็ซ้ำใหญ่
บ่หอม
บัดมือบัดคืนนะเฮ้ยบัดคืนเลยต้องทำทุ่งย่ำมันจะกิน กูได้มากูมางานน้ำกันย่ำ
ไก่
ย่ำจะมานอนน้ำมาแรก
ไก่มันต้องได้ลวก ปลาหมึกต้องมาลวก
มีแต่ลุงว่าข่อยมานอนเจ้าคืนละป้าเลยบ่
บ่มีปลาหมึกเด้ แต่เก่าเขาเห็ดมาดีปลาหมึก อันนี้ปลาหมึกกับ
อันนี้เราข่อยจังจอยบ่ตั้งแต่งานมาถามว่าซั่น
มันจอด
ว่ามีด
มันแห้งอยากจอย
ตัวจอยบ่เฮ้ย แม่ต้าว่าตัวจอยว่าซั่น
มันแห้งอยากจอยแล้วมัน
เอาจังจอยเบิดอีแม่เอ้ยว่าซั่น
เอ้าคนจะอ้วนแห้งบ่อ้วน แห้งบ่อ้วน
ทั้งนี้อยากจ่อยเป็นหยังก็น้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ
ข่อยก็ยังอยากจอย
เอ้า
อ้วน เมื่อยว่าจะอ้วนหรือบ่อ้วนจะคือ
ว่ามันลอยป้ายโล
เดี๋ยวกินคู่มื้อ เปิดไปโลกไปเอ้าด้วยแม่เรียนใช่ป่ะ
ลอยปลาอันลอยปลาอันโลก็สิบ่กล้าอยู่ใกล้พ่อตาพุดแหล้ว
วางแหละ อ่อน
มื้อวานเงินน่ะแน่พ่อตาพุดแล้วว่าสิโดดโจมคักๆแม่ตาเท่นวานกระโดดใส่พวกสิเทิงเงินมันจึงยี่มาตำว่าซั่น <laughs> นอนตึง
เลยจ้ะ
<laughs> เบิดเลยแล้ว
น้ำละละเฮ้ย
ไอ้เมียไอ้ยันน่ะมา
บ่ได้ใส่หยังติ
แลนจับเงินน่ะ
น้ำซื่อ
เมียไอ้ยัน
ยังยอไปเฮ้ยเนาะ ยอไปทาง
เอาสินหลอดไปปรีอยู่ห่าง
อย่าซอย
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องจ๋า
จะสำเร็จแล้ว
น้ำกิน
ทางนี้ก็คุยแล้วก็ผู
อ่านั่งจะห้าไก่
ทั้งวันเลยนะเธอ
ไม่ข้อพี่น้อง
ควันมันใหญ่พอได้นะควัน
ไป แล้วมันจะได้เงินเด่นมากระหลอกกันหา
ของมีความหา
แล้วให้ก็จะสร้างหาจะไปไหน
ลูกเขาจะตายกินปนินไปเพื่อนเฮาหรือว่า
ก็สิคือบ่ทาว่าและแต่งตัวบักงามๆมาแบบมีแต่ตอนใหญ่ๆแล้วอ้าปากอยากสิว่าจังได๋ บ่สมกับการแต่งตัวอีกเลย <laughs> แต่งตัวงามๆแบบอ้าปากกว้าง
เออตอนแรกตอนจะอยู่น่ะขึ้นแห้งแล้วก็ พอจะไปแล้วก็ไปมากับ ใจจะบ่ทัน ตัวใหญ่
เนี่ยมันหกงอกใหญ่ก็ตาย มาลูกเดินความใหญ่ที่จ้ะ
แผนกตีนไก่ขนาดหลายชั่วโมงแล้วยังบ่แล้ว
อันปลาหมึกไปจนแล้ว
ปลาหมึกก็แล้วล้างเรียบร้อยเลย
แล้วให้เจ้าซอยบ่ซอย
แผนกยิ่งไวกว่า
อาเทศเองเนี่ยตาเอ้ยบัดบัดผู้ยิ่งบ่อยู่สินได้สิได้กิน
กระเคิมแล้วเลย
แม่ก็แค่เดียว เยี่ยม เดี๋ยวมือหนึ่ง
ผู้อีหยังกับผู้ยิ่งหลาย
มือได้มือหนึ่งโสด
แน่บ่แม่นวางแผนไว้เลยติ
โอ้ย
วันนี้ปรับเลิกเลย เจ้ากับฟันไงสูตรน้ำจักเลย
<laughs>
ต้องใช้
ทางหลังนั่นกันปากติ้งแยกๆแยกๆเลยเด้อ <laughs> ระวังเด้อ
สีตาสี
หมวยปากติ้งซื่อๆว่าให้มือติ้งนำ มีดกระแลมแต่บ่
<laughs>
แค่คิดก็ผิดแล้วควันเอ้ย
กินสิเอาเขาได้บ่ควัน พิสูจน์มึงดูหาแขกเขาสิกล้ากินบ่
เจ้าอาจารย์มีหมู่มาสั่นเห็ดน้อย
เอาพันเอา
นี่ทำ
เออ
พอเหตุแล้วสำนึกแคสสำนึกเขาเจ้าว่ามันสิมุน
มันบ่มุนเอาไปลวกมันก็เป็นตอนคือเก่า
เอาไปเอาไปลวก
อันนี้นะสมมติว่าแขกขี้อ้ายน่ะ
กดสิเก้า
นมบ่
เวลา
กับป้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มันย่อยไปปาก เห็นมันเหลือ
สองโมงครึ่ง
สิกินบัดได้ค่ะเอามืออัดปากไว้บ่ แต่งตัวงามๆมาสิมาให้กินอาปากกว้างๆบ่
เรียนตอนได้การตอนใหญ่ตอนใหญ่เลยประกล้ากิน
ขอยามเฮ็ดนี่ย่าแต่ตอนน้อยอยู่แขก อีหยังตัวน่ะ ข้าวต้มปาด จะโคมอ่ะนะ ปาดข้าวต้มชิระโคมสามสิตัดย่อแขก
แจกกันว่า
อันนี้บัดงานแต่งมึงกูจังสิไปเฮ็ดให้แบบนี้นะ
ต้องเอากวนปลา
มันสมควรไปบ่มวย เนาะ
อาสมควรถึงให้
จัดเลยจัดเลย
เครื่องดอกเครื่องดอก
โอ้ตัวนี้สงสัยยังบ่ทันย้ำตัวนี้
เนาะ
มันก็เกิน
ขนะนะ
มาจัดการมันหน่อยมวย
เอา เอาเข้าไปเลยยำก็บ่ได้จนปากตูน
อันอันลองมึงดูเอาอ้าเบิ่ง
บ่มีสิทธิ์เที่ยง
บอกว่าว่า เห็ดบ่ให้แขกกันกินลายไปค่ะ
มันจังเรือมาหาพ่อแม่ครัว
ที่ได้ได้มันสิเปลือก
แขกบางคนเพิ่นแต่งตัวงามมาได้ชุดแดงๆมาแบบสิป้อนครับ
ประเทศเขาทง บ่กล้ากิน
อันตักขึ้นมาดอกได้มันกินยากเทใส่ถุงไว้
กินเพื่อนดีกว่า เนี่ย ใครสิไปกล้ากินมันไปลวกมันก็อุ่นอยู่นั่นนี่คือเก่า โอ้ยจำพอนดอก
มันจังแล้วไว้
เท่าเดียวเบิดเท่าเดียวเบิด มันปากบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันพิษ
ปากบ่ได้ปะลูกเอ้ย สามคนเห็ดน้ำกันหมดเลย
ปาดมีแต่ข้าวโพดปานนี้
เอาโพด
ถ้ามีก็เห็ดโพด ถ้ามีเห็ดโพดทั้งนั้นมาขายของโพด
มีแต่แนวโพดว่ะ
มีแต่แนวโพดบ่
มาสิซื้อไปยืนแล้วเจ๊กอยู่นี่หัน
เออไปหาเจ้าภาพพูด
เจ๊เหี้ยเลย
เมาเบิดนั่น
โอ้ยจะเอามาหน่อยโพด
ต้องหาพันกีบ
โพดดอกบ่
เออขอไปเอาอยู่ดอนขายเรื่องกันลอยนึง
ตอนแรกเขาสิจะบ่อนเสียของหวานในสุดตลอดสอง
เอ้าอันต้มท่านต้มก็มีได้
น่ะต้มท่านต้มก็มีแล้ว
บอกเอาตัวต้มแล้วนี่แล้ว
มันว่าอยากมาเห็ดนะนะ
บอกเขาซื้อรถซองมาสามโล บ่มีข้าวโพดเลย
ที่แท้เลยที่แท้แล้วพระเจ้าสิซื้อไว้ใส่ของหวานพี่น้องบ่เห็นซื้อแจกซ้ำอุตส่าห์ดีใจ
สาดีใจเออ ว่าจะได้กิน
เออสนั่นหวั่นไหว
อันปอกปอก
คลิปนี้ก็สิได้ลาเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่
เผาล่ายังสิให้มันอยู่นี่
ซ่องบอกควันเด้อปลาลุงเด้อ
เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
พี่น้องอย่าเผาล่ายังสิให้มันอยู่นี่นะ
กราบสบายดี